สวัสดีเช้าวันที่ 13 พฤศจิกายน 2566 สำหรับเช้าวันนี้ก็มีผลฟุตบอลหลายๆ รายการมาให้แฟนบอลทุกท่านได้ติดตามกันครับ ซึ่งผลการแข่งขันของค่ำคืนที่ผ่านมาจะเป็นอย่างไรนั้น เรามาเช็คผลการแข่งขัน พร้อมทั้งอัปเดตตารางคะแนนล่าสุดกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ผลฟุตบอลเจลีกที่ลงเล่นนัดที่ 32 ของฤดูกาลกันไป 3 คู่ครับ โดยในคู่แรกเป็นโยโกฮาม่า เอฟมารินอส เอาชนะเซเรโซโอซาก้าไป 2-0 คาวาซากิฟรอนตาเล่เสมอกับเกียวโตซังกะ 3-3 และอุราวะเรดแพ้วิสเซลโกเบไป 1-2 ครับ และสำหรับตารางคะแนนเจลีกหลังจากจบนัดล่าสุดจ่าฝูงจะเป็นวิสเซลโกเบที่มี 65 คะแนน ตามมาด้วยโยโกฮาม่าเอฟมารินอส 63 คะแนน อุราวะเรด 54 คะแนน ซานเฟรชเช่ฮิโรชิมา 52 คะแนน และนาโกย่าแกรมปัสที่มี 51 คะแนนครับ เรามาดูกันต่อที่ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่วันนี้มีลงเล่นกันอีก 5 คู่ครับ โดยในคู่แรกเป็นทางลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปได้ 3-0 คู่ต่อมาเป็นไบรตันเสมอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไป 1-1 แอสตันวิลล่าเอาชนะฟูแล่มไปได้ 3-1 เวสต์แฮมยูไนเต็ดชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ 3-2 และคู่สุดท้ายเป็นเชลซีเปิดบ้านเสมอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปด้วยสกอร์ 4-4 ครับ และสรุปตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกหลังจบนัดล่าสุดจ่าฝูงเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่มี 28 คะแนน ตามมาด้วยลิเวอร์พูล 27 คะแนน อันดับ 3 อาร์เซนอล 27 คะแนนเช่นกันครับ อันดับ 4 ท็อตแนมฮอสเปอร์ 26 คะแนน และอันดับ 5 แอสตันวิลล่าที่มี 25 คะแนนครับ เรามาต่อกันที่ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันที่วันนี้มีแข่งขันกันอีก 3 คู่ครับ คู่แรกไบเออร์เลเวอร์คูเซนเอาชนะยูเนียนเบอร์ลินไปได้ 4-0 แวร์เดอร์เบรเมนเสมอไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตไป 2-2 และอาเบไลซิกเอาชนะไฟบวกไปได้ 3-1 ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนบุนเดสลีกากันครับ โดยจ่าฝูงเป็นไบเออร์เลเวอร์คูเซนที่มี 31 คะแนน อันดับ 2 บาเยิร์นมิวนิก 29 คะแนน อันดับ 3 สตุตการ์ด 24 คะแนน อันดับ 4 อาเบไลซิก 23 คะแนน และอันดับ 5 บรูเซียดอร์ทมุนด์ที่มี 21 คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีที่วันนี้มีลงเล่นกัน 5 คู่ครับ คู่แรกนาโปลีแพ้เอมโปลีไป 0-1 อูดิเนเซ่เสมอกับอตาลันตา 1-1 ฟิออเรนติน่าชนะโบโลญญา 2-1 ลาซิโอเสมอโรม่า 0-0 และอินเตอร์มิลานเอาชนะโฟนซิโนเน่ไปด้วยสกอร์ 2-0 ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนกัลโช่เซเรียอากันครับ โดยจ่าฝูงเป็นอินเตอร์มิลานที่มี 31 คะแนน อันดับ 2 ยูเวนตุส 29 คะแนน อันดับ 3 เอซีมิลาน 23 คะแนน อันดับ 4 นาโปลี 21 คะแนน และอันดับ 5 อตาลันตาที่มี 20 คะแนนครับ เรามาต่อกันที่ผลฟุตบอลลาลีกาสเปนที่วันนี้มีการแข่งขันกัน 3 คู่ครับ คู่แรกบาร์เซโลนาเปิดบ้านเอาชนะอาลาเบสไปได้ 2-1 เซบียาเสมอเรอัลเบติสไป 1-1 และแอตเลติโกมาดริดเอาชนะบียาเรอัลไปได้ 3-1 ครับ และสำหรับตารางคะแนนลาลีกาสเปนล่าสุดจ่าฝูงเป็นคิโรนาที่มี 34 คะแนน อันดับ 2 เรอัลมาดริด 32 คะแนน อันดับ 3 บาร์เซโลนา 30 คะแนน อันดับ 4 แอตเลติโกมาดริด 28 คะแนน และอันดับ 5 แอตเลติกบิลเบาที่มี 24 คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสกันครับ คู่แรกลิวเสมอกับตูลูสไป 1-1 เม็ดเอาชนะนองไป 3-1 แกลกมงฟุตชนะลอริยอง 1-0 แรนแพ้โอลิมปิกลียงไป 0-1 และลองเอาชนะโอลิมปิกมาร์เซไปได้ 1-0 ครับ และสำหรับตารางคะแนนลีกเอิงหลังจากจบนัดล่าสุดจ่าฝูงเป็นปารีสแซงต์แชร์แมงที่มี 27 คะแนน อันดับ 2 นีส 26 คะแนน อันดับ 3 โมนาโกมี 24 คะแนน อันดับ 4 ลิวที่มี 20 คะแนน และอันดับ 5 เป็นทางแรงที่มี 20 คะแนนเช่นกันครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลเอเรดิวิชี่ลีกเนเธอร์แลนด์กันครับ คู่แรก PSV ไอโฮเฟนเอาชนะสโวไปได้ 4-0 อัลเมเร่ซิตี้เสมออาแจ็กอัมสเตอร์ดัม 2-2 โวเลนดัมแพ้สปาร์ตารอตเตอร์ดัม 1-4 เฟเยนูร์ดรอตเตอร์ดัมชนะอาแซดอักมาไป 1-0 และอูเทรคเสมอเอ็กเซลซิเออร์ไป 2-2 ครับ และสรุปตารางคะแนนเอเรดิวิชี่ลีกล่าสุดจ่าฝูงยังคงเป็น PSV ไอโฮเฟนที่มี 36 คะแนน ตามมาด้วยเฟเยนูร์ดรอตเตอร์ดัม 29 คะแนน อันดับ 3 FC ทเวนเต้ 27 คะแนน อันดับ 4 อาแซดอักมา 26 คะแนน และอันดับ 5 โกอเฮดอีเกิลที่มี 21 คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลพรีเมราลิกาโปรตุเกสกันครับ คู่แรกบาวิสตาแพ้ให้กับฟาเรนเซ่ไป 1-3 กิวิเซนเต้เสมอกับริโออาฟ 1-1 และอาโรกาแพ้สปอร์ติ้งบราก้าไป0-1 ครับ และคู่ระหว่างเบนฟิก้าพบสปอร์ติ้งลิสบอนกำลังทำการแข่งขันกันอยู่ ซึ่งทางเราจะอัปเดตผลการแข่งขันหลังจากจบเกมครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลตุรกีซูเปอร์ลีกกันครับ ซึ่งวันนี้มีลงเล่นกัน 4 คู่ คู่แรกเพนดิกสปอร์เอาชนะซัมซันสปอร์ไป 1-0 ริเซสปอร์ชนะอิสตันบูลสปอร์ 1-0 เบซิกตัสชนะอิสตันบูลบูยุกเซต 1-0 และอาดาน่าเดมิสปอร์เสมอกับเฟเนบาเช่ไปแบบไม่มีสกอร์ 0-0 ครับ และสำหรับตารางคะแนนตุรกีซูเปอร์ลีกหลังจากจบนัดล่าสุดจ่าฝูงเป็นเฟเนบาเช่ที่มี 31 คะแนน อันดับ 2 กาลาตาซารายมี 31 คะแนนเช่นกันครับ ส่วนอันดับ 3-5 มี 22 คะแนนเท่ากันทั้ง 3 ทีม ซึ่งได้แก่อาดาน่าเดมิสปอร์ แท็บซอนสปอร์ และเบซิกตัสครับ เรามาต่อกันที่ผลฟุตบอลจูปิแลโปรลีกเบลเยียมกันครับ คู่แรกคลับบรูซเสมอกับเซอร์เคิลบรูซ 0-0 ราซิ่งเกงเอาชนะ OH ลูเวนไป 3-1 KAA เกนเสมอกับอันเดอร์เลส 1-1 และยูนิยงแซงกิลุสเอาชนะคอไทรไปได้ 3-0 ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนจูปิแลโปรลีกหลังจบนัดล่าสุดกันครับ ซึ่งจ่าฝูงเป็นยูนิยงแซงกิลุสที่มี 34 คะแนน ตามมาด้วยอันเดอร์เลส 28 คะแนน อันดับ 3 KAA เกน 27 คะแนน อันดับ 4 ราซิ่งเกง 24 คะแนน และอันดับ 5 รอยัลอันทเวิร์ที่มี 23 คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ลีกกันครับ ซึ่งวันนี้มีลงเล่นกัน 2 คู่ คู่แรกลิฟวิงสตันแพ้กลาสโกเรนเจอร์ไป 0-1 และกลาสโกเซลติกเอาชนะอเบอร์ดีนไปได้ 6-0 ครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลลีกา 2 เยอรมันที่มีแข่งขันกัน 3 คู่ครับ คู่แรกกรอยเทอร์เฟิร์ตเอาชนะฟอร์ทูน่าดุสเซลดอฟไปได้ 1-0 เวเฮนวิสบาเดนเอาชนะไกเซอร์สลาวเทิร์น 2-1 และ FC มักเดเบิร์กแพ้ฮันซารอสต็อกไป 1-2 ครับ และสำหรับตารางคะแนนลีกา 2 ล่าสุดจ่าฝูงเป็นซังเปาลีที่มี 27 คะแนน อันดับ 2 ฮัมบูร์ก 24 คะแนน อันดับ 3 โฮลสไตน์คิว 23 คะแนน อันดับ 4 ฮันโนเวอร์ 96 22 คะแนน และอันดับ 5 ฟอร์ทูน่าดุสเซลดอฟที่มี 21 คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลกัลโช่เซรีบีอิตาลีกันครับ คู่แรกเลสโกเอาชนะปาม่าไปได้ 3-2 ปาเลโมแพ้ซิตาเดลล่า 0-1 เบรสชาแพ้เครโมเนเซ่ 0-3 และสเปเซียเสมอกับแตนาน่าไป 2-2 ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนกัลโช่เซรีบีกันครับ โดยจ่าฝูงเป็นปาม่าที่มี 29 คะแนน อันดับ 2 เวเนเซีย 27 คะแนน อันดับ 3 ปาเลโม 23 คะแนน อันดับ 4 เครโมเนเซ่ 22 คะแนน และอันดับ 5 โมเดนามี 22 คะแนนเช่นกันครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลเซกุนดาลีกสเปนกันครับ คู่แรกบูโกส CF เอาชนะอัลกอร์กอนไปได้ 4-2 อันดอร่า CF แพ้เอลเดนเซ่ 1-3 ฮูเอสกาเสมอกับเอสปันยอล 1-1 เตเนริเฟ่แพ้บิยาเรอัลบีไป 0-1 และเออิบาเสมอกับอัลบาเซเต้ไป 1-1 ครับ และสำหรับตารางคะแนนเซกุนด้าลีกสเปนล่าสุดจ่าฝูงเป็นเลกาเนสที่มี 34 คะแนน อันดับ 2 สปอร์ติ้งกีคอน 28 คะแนน อันดับ 3 เรอัลบายาโดลิด 28 คะแนน อันดับ 4 เออิบา 27 คะแนน และอันดับ 5 เรซิ่งเดอเฟอร์เราที่มี 26 คะแนนครับ และเรามาปิดท้ายกันที่ผลฟุตบอลไทยลีก 2 ที่มีลงเล่นกันอีก 4 คู่ครับ โดยคู่แรกเป็นนครศรียูไนเต็ดถล่มเอาชนะแพร่ยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์ 5-0 เชียงใหม่ FC ชนะสุพรรณบุรี FC 2-0 ระยอง FC เสมอดีพีกาญจนบุรี 1-1 และสมุทรปราการซิตี้เอาชนะเกษตรศาสตร์ FC ไปได้ 4-2 ครับ และสำหรับตารางคะแนนไทยลีก 2 หลังจากจบสัปดาห์นี้จ่าฝูงจะเป็นนครศรียูไนเต็ดที่มี 25 คะแนน อันดับ 2 เชียงใหม่ FC 24 คะแนน อันดับ 3 หนองบัวพิชยะ 24 คะแนน อันดับ 4 นครราชสีมา FC 24 คะแนน และอันดับ 5 อยุธยายูไนเต็ดที่มี 22 คะแนนครับ และทั้งหมดนี้คือผลฟุตบอลของค่ำคืนที่ผ่านมาครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ